ไม่เหมือนกับของ ชาวญี่ปุ่นหรอกพี่
อ๋อ
พี่ไอ้โกกาโกเนี่ยเท่าไหร่นะ420,000อ่ะพี่
420,000แล้วพี่เอาไปนู่นมีอะไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นแล้วพี่ถ้าพี่อะถ้าซื้อไม่มีเล่มเหรอครับมีเล่มเหรอไม่มี
ไม่มีมันเป็นพวกเอกสารอินวอยครับ
แล้วก็เอาทุบไปได้ไหมทุบ
ทุกไปได้อยู่แต่จะข้ามได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ข้ามไม่ได้ข้ามหรอกมันเอาทุบแค่สังขาจอแค่สังขาพอที่เหลือผมจัดการเอง
อ๋อ จังหวัดอะไร
อ้าวกาญจนบุรีนี่ไงกาญจนบุรีเนี่ย
อ๋อการอืม อืม
ตอนที่ผมซื้อรถ105แรงเนี่ย จ้างรถทุกมา จากโน้นเขาส่งมา300 โลจากเมืองกาญแต่ผมเช่ารถทีนึง
ครับ
ครับครับ แล้วถ้าอยู่ในเขต ไทยเนี่ยพี่เอาทุบมาได้ไหม
ได้ไปได้ครับ
ไม่ใช่ว่าบอกมาทำงานที่สังขะนี่น่าจะได้นะ
อะไรนะ
อ๋อถ้าบอกว่าทำงานที่สังขะฝั่งไทยนี่น่าจะมาได้นะ
สังขละเหรอ สังขละนี่มันอยู่ประเทศฝั่งประเทศไทยบ่
อย่างอยู่ฝั่งที่พาเลยไทยเนี่ยสะพานมอญอ่ะหลวงพ่ออุตมะเนี่ยพี่ไม่เคยได้ยินนะครับ
อ๋อ เอาแล้วพี่คนอะไรคนพม่าเหรอ
คนมอญครับ
อ๋อ
คนมอญแต่ว่าอยู่ในประเทศ มันก็ไม่มีประเทศมันก็ไม่เรียกประเทศพม่าไหนเราอยู่เจดีย์จามองแล้วก็มีบัตรหมายเลข0ด้วยไง อยู่ที่เขตไทยเนี่ยบัตร 10 ปีอ่ะ
อ๋อ เหรอ
ครับ
อืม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  ผมนึกว่าอยู่ฝั่งประเทศพม่า
ก็เลยอยากจะไปดูถ้าเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวจะขึ้นไปดูอ่ะเดี๋ยว ถึงบุรีรัมย์แล้วโทรหาพี่ได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับโทรได้ครับ
ครับครับประมาณ2 วันนั้นจะขึ้นไปดู
ครับ
ครับมีกี่คันนะพี่ เอ้ดูรถ
เอ่อมี
ไม่ใช่มันมีราคาประมาณ400,000ก็400,000 500,000เราเนี่ยผมมันไม่ใช่งบมันอยู่ได้4-5 แสนเนี่ยครับผมใช้อยู่แถวบ้านไงเอาไอ้พวก ดินเอาขึ้นไปขาย เทมั่งก้อนดินไอ้ที่เทปูนไม่มากไงก็เลยเวลามีคนตัง
ครับ
ก็จะตักขึ้นรถให้ไง
ครับ
ครับครับ
ก็ราคานี่แหละประมาณ4-5 แสนนี่แหละครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับถ้างั้นผมจะโทรไปนะ
ถ้าพี่มาก็โทรหาผมเด้อ
ครับครับครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ พม่านะเนี่ยดูเบอร์โทรอะเนี่ยพม่านะ โทรมาจากพม่านะเอ้ยไม่ใช่โทรมาจากพม่า แกว่าแกอยู่อะไรนะสังขละบุรีบ่ สังขละบุรีนี่มันอยู่ฝั่งไทยเนี่ย ฮัลโหล อยู่ฝั่งไทยเหรอ
ครับฝั่งไทยนี่แหละ
เออเขาว่าเขาอยู่สังขบุรี แต่เบอร์โทรที่โทรมาเนี่ย มันขึ้นว่าเมียนมาเลยนะ เฮ้ย ผมตอนแรกผมก็ตกใจเฮ้ยไอ แก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าวะ เขาหาแมคโคร120ครับไปทำงาน เขาจะซื้อนะ เนี่ย มันขึ้นด้วย บวก แล้วก็955เอ้ยบวกแล้วก็9597นะครับบวก5บวก9597นะครับแล้วมันขึ้นเลยว่า เมียนมา โทรเข้ามา โอ้อย่างนี้ก็มีด้วย ทำไมอยู่ถ้าอยู่ฝั่งไทยแล้วทำไมมันขึ้นเป็นเมียนมา เฮ้ยผมก็งง เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าใช้สัญญาณไทยไม่ได้เขาว่าแถวนั้น คืออะไรคนจีน มาทำอะไรนะพวกคาสิโนแล้วทำพวกอะไรนะสแกมเมอร์อะไรแล้วมันสัญญาณไทยใช้ไม่ได้เขาบอกอย่างนี้นะ เฮ้ยแปลกว่ะเฮ้ยงงแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
โอ้ไทยเขาตัดสัญญาณเน็ตไง
ฮะ อ๋อ
สัญญาณเน็ตให้พวกสแกมเมอร์
ไทยตัดสัญญาณ ไทยตัดสัญญาณโทรศัพท์ เลยต้องใช้ เครือข่ายเมียนมาโทรมาประมาณนี้เหรอ เออเอาโอ้มันนี้ก็มีครับเพิ่งรู้นะครับ ก็ว่าเดี๋ยวเขาจะมาดูรถนะครับ แต่รู้สึกการสำเนียงฟังแล้วเป็นคนพม่านะแต่ว่าคุยไทยได้ แต่ก็ ออกไม่ชัดเท่าไหร่นะครับก็ฟังอ๋อเป็นคนมอญเขาว่าเขาเป็นคนมอญนะ แต่เขารู้จักหมดเลยนะบุรีรัมย์อะไรเนี่ยเขาว่าเขาเคยมาซื้อแมคโครอยู่บุรีรัมย์นะครับ เฮ้ยสุดจัดเลยว่ะ เป็นคนมอญเขาว่าเป็นคนมอญนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมว่าเขาจะมาดูแมคโคร จริงไหมเขาว่าอีก 2-3 วันเดี๋ยวโทรหาผมครับ รอติดตามชมครับ บ๊ายบายครับ ตกใจหมดนึกว่าแก๊งสแกมเมอร์โทรมา <laughs> จากพม่า <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย